แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 10 พฤศจิกายน 2567 เราจะมาอัปเดตจากธอส.กันนะคะ อัปเดตล่าสุดจากกระทรวงการคลัง ธอส.เปิดให้บริการพิเศษในวันเสาร์ที่ 9 และอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ทุกสาขาทั่วไทย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนยื่นกู้โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 2567 นะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสินเชื่อ ที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 2567 ท่านสามารถยื่นขอสินเชื่อกับธอส.โดยเปิดให้บริการพิเศษในวันเสาร์ที่ 9 และอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน ณ สำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศ ช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.นะคะ สำหรับสาขาในห้างสรรพสินค้าเปิดบริการตามเวลาทำการของสาขาที่อยู่ในห้าง นอกจากนี้ผู้ประกันตนยังสามารถนัดวันยื่นขอสินเชื่อได้ล่วงหน้าผ่าน 2 ช่องทางนะคะ 1. แอปพลิเคชัน GHB ALL GEN 2. GHB Buddy บน LINE Application นะคะ อย่างไรก็ดีตามที่ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ยังสามารถรับบริการได้ที่สาขาทั่วประเทศ ได้ตามวันและเวลาทำการปกติ ทั้งนี้โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 67 เป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม และกระทรวงการคลังโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.จัดทำสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 เพื่อซื้อหรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยต่ำ 5 ปีแรกเพียง 1.59% นะคะต่อปี วงเงินกู้ตามโครงการสูงสุดไม่เกิน 2 ล้านบาท สำหรับวงเงินกู้ส่วนที่เกินจาก 2 ล้านบาท ก็สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยผลิตภัณฑ์อื่นของธนาคารได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GH Bank Call Center 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ อัปเดต 10 พฤศจิกายน 2567